สวัสดีคร
สวัสดีครับผมัมอสครับผม
บ ผมแบงกี้ครับ
เออหายหน้าหายตาไป
หายหน้าหายตาเอาจริงๆช่วงที่ผ่านมาก็ต้นปีเนาะ
ใช่ เออทำอะไร
ต้นต้นเปิดศักราชมาแล้วก็บินเลย
อืม
ใช่ก็เลยไม่ได้อยู่
ช่วงนี้เน้นเดินทาง
ไม่ได้ค่อยออกอีเวนท์ที่ไทยเท่าไหร่นะฮะก็จริงๆคิดถึงทุกคนแล้วก็แบบอยากมาสัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวมากๆอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย
อืม เออ หายไปบินรัวๆนี้อ่าเล่าหน่อยสิอยากคุยกับพี่เหรอมีเรื่องอะไร
แน่นอน
มา
หายไปนานเรื่องเล่ามันเยอะมากจริงๆอ่ะเอาพูดตามตรงว่าเรื่องเล่ามันก็เริ่มลืมไปแล้วแหละ
เออยัง อ่า
มันก็ไม่มันก็แบบพอเอ้ยเรื่องนี้อยากเอาไปเล่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะลืมไปบ้างอะไรอย่างงี้จริงๆอยากให้พี่ถามมากกว่าอยาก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 ถามอะไร
อ่า <laughs> อ่ะเพิ่งกลับมาจากที่ไหน เพิ่งกลับมาจากที่ไหนไหม
ล่าสุดเราคือที่ไหนนะ
ไปมาเก๊าไปมาเก๊ามา
มาเก๊า
อ่า
จริงๆอ่ะบินบินรวดเลยฮะไปฮาร์บินแล้วก็แล้วก็ไหลไปที่บราซิล
อืม อืม
แล้วก็ไปที่มาเก๊าเพิ่งกลับมาใช่ครับ
มาเก๊า
เป็นไงบ้างคะไปเจอแฟนๆแต่ละที่
ผมยังจริงๆสนุกจริงๆก็ที่ไกลสุดก็จะเป็นบราซิลเนาะบราซิลไกลมากรู้สึกว่าเป็นทริปที่ไกลที่สุดในชีวิตนี้แล้วก็สนุก
อืม อ่า
jet lag สุดๆ
เออยังไงไปเจอแฟนๆ energy แฟนๆที่นู่นต่างกับที่เราเจอยังไงบ้างคะ
โอ้ย เอาจริงๆเอ energy แฟนๆที่บราซิลคือด้วยความที่เขาเป็นลาตินอเมริกาเนาะเขาก็ต้องแบบทุกๆอย่างมันต้องมีท่วงท่าการเต้นการร้องเงี้ยทุกคนเต้นเก่งร้องเก่งอยู่แล้วแล้วก็กล้ากล้าแสดงออกเนาะใช่เขาแบบกล้าตะโกนกล้าพูดมาเลยอย่างเงี้ยใช่
อ่า อืม อืม
เฮ้ยยังพูดดิ
เขาพูดเก่งไม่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 เว้นเลยเนาะ
เออ ใช่ เออ เดี๋ยวนี้พูดเก่งเหมือนเยอะเลย
ใช่เดี๋ยวนี้พูดเก่งเดี๋ยวนี้พูดเก่ง
พอพูดพอพูดเป็นละฮะ
เออ
ผมรู้สึกว่าแบบแต่ละที่มันก็มีความแบบแตกต่างกันอะไรเงี้ยอย่างครั้งแรกที่ได้มีโอกาสไปฮาร์บิน
อืม
ก็รู้สึกว่าหู อากาศหนาวขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็แบบว้าวแบบเป็นเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากส่วนแฟนๆก็ต้องยอมรับว่าแบบให้การตอบรับดีมาโดยตลอดเลยทุกครั้งที่มีโอกาสได้แบบ
อืม อืม
ได้ไปต่างประเทศแฟนๆก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอยากให้เราอบอุ่นในทุกที่ที่เราไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมอืมอืมแล้วกับที่บราซิลล่ะคะ
หูที่บราซิลก็คือค่อนข้างว้าวนะครับเพราะว่า เป็นอีกซีกโลกเราเลยแล้วก็เป็นอีก time zone หนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า คือมีแฟนๆอยู่เยอะขนาดนี้แล้วก็รอรอ support เราเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบขอบคุณมากที่แบบว่าติดตามพวกเรา เราก็เลยแบบ ค่อนข้างมีไฟมากๆจากการที่กลับมาจากบราซิลเพราะว่ารู้ว่าการที่เขาจะติดตามเราได้บางทีมันแค่ในโซเชียลเท่านั้นอะไรเงี้ยบางคนแบบไม่ได้สามารถบินมาหาเราได้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าเออก็มีไฟที่จะทำโปรเจกต์นู่นนี่นั้นเพื่อให้เขาแบบได้เห็นได้เสพแล้วก็ได้แบบหายคิดถึงอะไรเงี้ยครับ
อ่าได้เก็บภาพเก็บคลิปอะไรมาฝากแฟนๆไหม
โอ้ยเยอะเยอะเยอะมากในไอจีฮะ
อุ้ยเยอะเรามีมีไปถ่ายมองเบียวด้วย
เออเป็นยังไง
ใช่
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ vlog ก็อาจจะได้เห็นเร็วๆนี้
แต่คอนเสิร์ตที่พวกผมไปอ่ะ
ยังไง อืม
ผมว่าจัดเต็มนะเอาจริงๆเซ็กซี่จัดเต็มนะเพราะว่าเราไปใน
เธอก็เต็มทุกที่นะ
เราไปในนามซีรีส์เพียงชาลัยใช่ไหมฮะก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าจะเป็น
อืม
น่าจะเป็น meet สุดท้ายแล้วแหละ ก่อนที่จะขึ้นซีรีส์เรื่องใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็จัดเต็มในใน
อ่า
character แบบที่เราที่เราเล่นกันมาเป็นปีเนาะก็คิดว่าเออน่าจะปิดจบตรงนั้นอะไรเงี้ยฮะก็มาเริ่มต้น character ใหม่แล้วก็เรื่องใหม่เราก็มีความแบบเอ้ยเปลี่ยนการแต่งตัวติดกรงติด glam อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็ก็ตามมากันไปเนาะแล้วก็เราพวกเราจะมีไปจาการ์ตาด้วยเป็น
โอ้
fan meeting ใช่
เมื่อไหร่
ถ้าจะอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าใช่ครับ
อ๋อก็คือเรียกว่าไปในนามแบบทีมชลาลัยเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ่าก็ยังยังมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ แต่ว่าจะเป็นแบบใหม่ละ
อ่า
จะเป็นแบบ
อ่า
เอ้ย แบบ อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยใช่จริงๆไม่อยากพูดเยอะ
อืม
กลัวแบบ กลัวแฟนคลับคาดหวัง แต่ว่า แต่ว่าอยากอยากให้รอดูแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วเมื่อกี้มีก่อนเมื่อกี้พูดว่าเอ่อทัวร์เตียงจะละลายใกล้จบแล้วเดี๋ยวจะสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่หรือผลงานใหม่ ล่าสุด
เฮ้ย
เออ
เอาจริงๆผมจะมีถ่ายตาโขนก่อนครับชื่อเรื่องว่าตาโขนนะเป็นเป็นหนังแบบ
อืม
สืบสวนสอบสวนแล้วก็น่ากลัวนิดๆอะไรเงี้ยฮะก็อยากจะให้ทุกคนรอดูเริ่มเวิร์กช็อปไปแล้วเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีนางเอกด้วย
อืม อืม อืม
คือยังไม่อยาก spoil ว่าเป็นใครแต่ว่าทุกคนรู้จักแน่นอนแล้วก็น่าจะวาวซ่า
อืม อ่า อ่า
เหมาะกับ character แน่นอนฮะอยากให้ทุกคนรอตาม
อ่า สำหรับ character เรื่องเรื่องนี้ของเราอะคะเป็นหนังเรื่องแรกของเราเลยไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นเรื่องแรกของผมแล้วก็ของ Star Hunter ด้วย
อืม
เอาจริงก็ตื่นเต้นไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไม่รู้ว่ากระบวนการเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งผมก็มั่นใจว่ามันจะ ผ่านไปด้วยดีฮะ
อืม
ใช่
เวิร์กช็อปไปกี่ครั้งแล้วคะ
จริงๆก็เป็น work บทเล็กๆน้อยๆใช่ครับเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็อยู่ในกระบวนการการแบบการพัฒนาอยู่
อืม
ใช่ครับ
เปิดกล้องเมื่อไหร่เอ่ย
เปิดกล้องน่าจะ กลางเดือนกลางปีกลางปีครับประมาณเดือนสี่เดือนห้าประมาณนี้
ตื่นเต้นไหมหนังเรื่องแรกของเรา
หลักๆจะเป็นผม
อ่า
แบงกี้เขาจะแบบ
ผมเล่นเป็นต้นไม้
อ่ะ
เฮ้ยเขาเล่นเป็นเหตุเขาเล่นเป็นเหตุ เขาเล่นเป็นเหตุแถวโซนอีสาน
คือ ซีนเราไม่ได้เยอะเราก็ให้ซีนเขาพูดไป
อ่า เราก็ว่าทำไมไม่พูดกับเราเลย
เขา ต้องไป work อีกเรื่องหนึ่ง
คือผมรับทำสวัสดิการกอง
อ๋อ
ใช่ คือต่อให้เราไม่ได้เล่นเราก็อยากไปกอง
แค่เขาคนเดียวปะ อ่า
เราก็รับสวัสดิการ
รับสวัสดิการนี้คุณคุณพี่คิดว่าเขาจะทำอะไรให้ผมกิน
อ๋อ เออเธอเดี๋ยวก่อนนะเธอสวัสดิการดูแลแค่เขาคนเดียวอย่างนี้เปล่า
ดูแลทั้งกองเลยแต่ให้เดินมาหยิบเอง
จริงเหรอ
อันนี้เป็นสวัสดิการแบบติดแกรม
อาหารกลางวันเป็นมาม่า
เออมาม่าต้มมาม่าผัดมาม่าแห้ง
ใช่เป็นเป็นแบบเป็นกดน้ำเอง
ใช่สปอนเซอร์เข้าได้เลย ถ้าใครอยากเข้าในในกองแล้วก็
อ๋อ
แต่อาจจะลำบาก food support นิดนึง เพราะว่าไปถ่ายถึงจังหวัดเลย <laughs> ถ้าเป็นแฟนส่ง food support อาจจะต้องเริ่มส่งแต่วันนี้เลย
เออ <laughs> เข้าคิวเลยนะ
ต้องเข้าคิว
เข้าคิวเข้าคิวเข้าคิวขอเป็นของที่ไม่บูด
ใช่ครับ เพราะว่าหลักๆเรื่องเนี้ยก็จะเน้นไปที่มอส
เออ
เพราะว่าความตั้งใจของ Star Hunter คือต้องการให้แบบเขาเรียกว่าเรื่องเนี้ยมีความแบบคงวัฒนธรรมเยอะมาก แล้วก็อยากให้อะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมเนี่ยยังคงอยู่
อืม
อย่างมอสเนี่ยพูดพูดภาษาเลยได้ ซึ่งภาษาเลยเป็นภาษาอีสานที่ที่ยากกว่าปกตินิดนึงครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็พูดไม่ได้ก็เลยอาจจะไม่ได้ไม่ได้รับบทที่
ก็เราเป็นเห็ดเหมือนเดิม
ปัง
เออ
เป็นเห็ดเป็นเห็ดอย่างที่บอกไป
ก็เลยเป็นต้นไม้ที
เออ่
ที่แบบอินเตอร์
เออ
เป็นต้นไม้ที่อินเตอร์เดี๋ยวรอดูในเรื่องว่าจะอินเตอร์แค่ไหน
เออถ้าอย่างนั้นต้องฝากแบบฝากแฟนๆติดตามเป็นภาษา เลยเลยไหม
ภาษาเลยเหรออ๋อได้ครับ
อ่า
เอ่อกาฟ้าพี่ตาโคนนะครับเรื่องว่าตาโคนนะอีกำลังอีเริ่มไทยนะครับน้องวอดกาฟ้าให้พ่อแม่พี่น้องอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับเอ่อฟ้าพี่ตาโคนนี่นะครับเพื่อ
เออ แล้วของพี่แบงค์ล่ะคะมีมีอะไรอัปเดตไหม
เอ่อตอนนี้พยายามให้ทางค่ายติดต่อกระเทยทำไปอยู่ครับคืออยากไปออก คือพูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้คือตอนนี้จะมีซีรีส์เรื่องใหม่
เออ
ก็เพิ่งเขาเรียกว่า spoil spoil ไปบ้างเล็กน้อยแล้วชื่อเรื่องว่าร่วมหอลงโลงครับ Be My Soulmate ก็เป็นซีรีส์ที่มีความแบบวัยใสน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่ามันจะมีปมของตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมย้อนกลับไปสมัยเรียนแบบสมัยกามิกาเซ่อะไรเงี้ยมันมีความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าแฟนๆก็อาจจะเห็นอะไรใหม่ๆสำหรับ mosbank เพราะว่าก็เคยเห็นแซบไปแล้วเคยเห็นแบบ ดุดุไปแล้วก็อาจจะมาลองเห็นอะไรที่มันแบบเฮ้ยดูมีความห้าวๆหน่อยแล้วก็ใสหน่อย
เอาจริง เราก็อยากให้มันรู้สึกว่ามันใหม่จริงๆอยากให้มัน fresh จริงๆเลยนะก็พยายามทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าไม่อยากทำแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะหรืออย่างเช่นการเปลี่ยนทรงผมหรือการแต่งตัวอะไรเงี้ย
ใช่ มอสตัด skinhead
ใจเย็นๆ
ถามยังถามยัง
ใจ อาจจะทำสิ่งที่ตัวเองแบบไม่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นมันคือสิ่งใหม่ที่เรายังไม่เคยทำดีกว่าไม่แน่ว่าเราทำไปแล้วเราอาจจะชอบหรือแบบอาจจะเอ้ย เออก็แปลกดีอะไรเงี้ยครับก็ เรื่องนี้ก็จะได้เห็นก็จะพยายามแบบทำทุกอย่างให้มัน fresh มากที่สุด
อะไรที่ไม่เคยได้เห็น ก็จะได้เห็น
ก็จะได้เห็น
เออ
อะไรที่ไม่เคยได้ทำก็จะได้ทำ
<laughs> เต็มที่แน่นอนเต็มที่แน่นอน
มัน มันก็ยังไม่เคยเห็นในรายการ YouTube เราด้วยใช่ไหม
อุ้ยไม่เคยมีในโลกเลยนะอันนี้ครั้งแรกของโลกคือ พี อาร์ ได้เลยว่าอันนี้ครั้งแรกของโลกไม่เคยมี
แบงค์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 
เพราะเราจะถ่าย
แบงค์ใจเย็น
ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเครื่องคิดเลข
แบงค์ใจเย็น
เข้าใจยัง
ฉันต้องไปอยู่ในผลงานนั้นเหรอ
ไม่ <laughs>
แบงค์ใจเย็น
ไม่รู้เอาเราจะอยากได้ความจริงจังอะไรมากมายเนาะพี่เนาะชีวิตมันเครียดอยู่แล้ว
เอออ่ะเราพูดถึงรายการ YouTube ของเราหน่อย
ครับ
จริงๆก็เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะก็จริงๆอ่ะเรามีทำทำหยุดหยุดแล้วก็มีเออ
ใช่
ตามอะไรตามอารมณ์
ทำ ไม่
ตาม feel
ตามอารมณ์ตาม feel
ไม่หรอกคือช่วงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีคิวไปเที่ยว
อ่า
เราก็พยายามแบบทุกครั้งที่เราไปทำงานก็อยากให้แฟนๆเห็นแบบเบื้องหลังการทำงานอย่างไป fan meet อะไรเงี้ย
ใช่
เราก็มีถ่ายอะไรเงี้ยแต่หลักๆเราก็แอบทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันก็มีฟุตออกมาน้อย
แฟนๆก็อยากจะเห็นความเรียวของเราไหม
คือ ใช่ใช่
แต่หลังๆเริ่มถ่ายแล้วทะเลาะปุ๊บถ่ายเลย
อันนี้ผมขอพูดต้นตอก่อนคือพอเราทำงานเยอะเสร็จปุ๊บอะเราก็มีเวลาพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยพอหยุดก็อยากพักผ่อน
บวกกับ ลดน้ำตาล
ใช่ก็เลยก็เลยไม่ได้ไปเที่ยว
อ่า
ก็เลยเวลาไปทำงานเนี่ยงั้นเราก็ถ่ายเบื้องหลังไปซะเลยให้แฟนคลับได้ดูด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็คนละ mood กับสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่แรก
ใช่
หลังๆมาเราก็เลยแบ่ง ล็อกไว้เลยว่าอุ้ยเดือนนี้ต้องไปกี่ครั้งอะไรเงี้ยฮะเพื่อจะให้แบบได้พักผ่อนด้วยไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้ว
ใช่
ได้ไปตามแผนไหมคะ
มีมีไปบ้างครับก็จริงไม่อยาก spoil อะไรเลยอยากให้แบบอุ๊ย
เพราะอะไร
อันนี้ไปเที่ยว
เพราะว่าไม่ไปตามแผน
เพราะว่าเป็นทำทำหยุดหยุด
แล้วก็แจ้งแฟนคลับว่าอุ้ยขอขอไม่สัญญานะว่าจะลงเดือนละกี่ครั้งลมตาม feel
<laughs> ใช
รอติดตามแล้วกันนะครับอะไรเงี้ยก็บอกวันนี้ใช่ครับ
่ ใช่แต่ว่ายอด sub พึ่งไอ้นี่นะ ครบหนึ่งร้อยล้าน
โอ้ พูดเล่น
เชื่อเหรอ
ได้โล่นะได้โล่นะ
ได้โลแล้วไม่รู้สีอะไรด้วยร้อยล้านอ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ก็ฝากทุกคนไว้ด้วย คืออยากบอกว่าคิดถึงทุกคนมากอยากเจอทุกคนสุดๆเลย แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เอ่อไว้มาเจอกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกเรานะครับ ก็สามารถติดตามได้ในทุกแพลตฟอร์มของ Star Hunter Entertainment เลยนะครับ หรือว่า
ครับผมอืม
พี่โอก็ได้ <laughs> พี่โอลงเยอะกว่า
ส่วนตัวอ่ะ พี่โอสตาร์เตอร์นะครับหรือว่าแพลตฟอร์มแยกของเราเนาะ
มินท่านหนึ่งเหรอ
อืม ใช่เป็นเป็นนักข่าว
สุดๆเป็นนักข่าว ระวังนะพี่ๆน่ะ พี่โอเขา สุดๆนะ
เอออ่ะฝากของเราฝากของเราด้วย
ฝากของผมนะครับก็ตาโขนนะครับก็กำลังจะถ่ายทำแล้วนะครับชื่อเรื่องว่าตาโขนนะครับได้ดูแน่นอนสิ้นปีไม่ก็ต้นปีหน้านะครับผมฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ฝาก Be My Soulmate ด้วยนะครับ ร่วมหอลงลงนะครับ ก็เป็นซีรีส์วายน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กนะครับ ก็ใครที่อยากเห็นเคมีของพวกเราในแบบอื่นแบบใหม่ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามนะครับ
ฝากแบรนด์ของเราด้วยไหม
ได้แล้วเหรอ อุ้ยไม่เอาอ่ะกลัวรวย
เอาทำไมอ่ะ
เกรงใจเกรงใจ
คือถ้าฝากเยอะแล้วผมรวยทำไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่คิดค่าโฆษณาไม่เป็นไร
อุ้ยเหรอ
พี่นักข่าวบอกไม่คิดว่าจะขนาดนี้
<laughs> ก็ฝากทุกอย่างเลย ผมเชื่อว่าแฟนๆก็น่ารักอยู่แล้ว ก็คือจริงๆ
หลังเนี่ย
ทุกอย่างรวมรวบยอดที่เอ่อทุกแพลตฟอร์ม East Banking นะครับ ก็ติดตามด้วยครับ ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ